ใครใช้ซิมเรียนที่บ้านบ้างครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่ 2 ตัวที่เป็นแบบไม่อั้นไม่จำกัดที่สามารถสมัครด้วยซิมเรียนที่บ้านได้นะครับ มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับ คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆ มีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับใครที่สมัครอินเทอร์เน็ตแบบ 7 วันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 เมก 39 บาทนะครับ แล้วก็10 เมก 50 บาท แล้วก็ 15 เมก 50 บาท เป็นรายอาทิตย์นะครับ แบบ 7 วัน แบบ 3 แบบนี้มันจะเป็นแบบต่ออายุอัตโนมัตินะครับ ซึ่งมันจะต่อยาวๆไปให้เลยนะทุกคน 1 ปีด้วยกันนะครับ 52 ครั้ง หรือว่า 1 ปีนั่นเองนะ ใครที่ใช้อยู่นะครับ ก็พยายามอย่าไปยกเลิกโปรโมชั่นตัวแพ็กเกจตัวนั้นนะครับ ที่ผมเคยเล่าสู่กันฟังไปแล้วนะครับ พยายามอย่าไปยกเลิกนะ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานเป็นส่วนใหญ่นะครับ ใช้ 50 กิก ใช้ 30 กิกความเร็ว 4 เมก 10 เมก 15 เมกอะไรพวกนี้ 20 เมกก็ตามนะครับ ใช้ได้ 70 กิกอะไรเงี้ย แล้วก็จะถูก ฟับ speed ลงนะครับ ถ้าใช้หมด ถ้าใช้ครบแล้วมันก็จะถูก drop speed ลงนั่นเองนะครับ ไอ้ 7 วันที่อัปเดตกันไปนะครับ โอ้โห หลายคนก็สมัครใช้งานแล้ว ทัน หลายคนก็สมัครใช้งานไม่ทันนะครับแต่ว่ามันยังมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นความเร็ว 10 เมกะบิตเนี่ย มันยังสามารถสมัครใช้งานได้อยู่นะครับ 4 เมก 39 กับ 15 เมก 50 บาทเนี่ย รู้สึกว่าระบบจะถอดออกไปแล้วนะ ไม่มีสมัครไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ 10 เมกะบิต ที่ยังคงใช้งานได้นะครับ ถ้าใครต้องการ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับ ลองกดเลขรหัสดูก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเติมเงินนะ ตัวนี้จะมีราคาอยู่ 50 บาทนะครับ กดดอกจัน 900 ดอกจัน 1345 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะแล้วก็ติดเอาไว้เครื่องหนึ่งตลอดเลยนะครับ วันไหนต้องการอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นผมก็แค่เติมเงินเข้าไปให้ระบบมันหักอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้งานไปแบบไม่อั้นไม่จำกัด 7 วันนั่นเอง และโปรโมชั่นตัวนี้นะครับ 10 เมกะบิตแบบ 7 วันเนี่ยต่ออายุอัตโนมัติไปเรื่อยๆจนถึง 1 ปีเนี่ยก็ บอกไม่ได้นะครับว่าจะหมดอายุหมดเขตวันไหนนะครับ ถ้าใครที่ลองกดเลขรหัสดูแล้วนะครับ ถ้าได้ SMS หน้าตาแบบนี้นะครับ สมัครแพ็กเกจไม่ได้ เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอก็แปลว่า 10 เมกะบิตแบบ 7 วันนี้ก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าได้ SMS ตัวอื่นๆเนี่ย ก็แปลว่าสมัครใช้งานไม่ได้ ระบบได้เอาแพ็กเกจตัวนี้ออกไปแล้วนะครับ เหมือนกับ4 เมก39 กับ 15 เมก50 บาทนะครับ สองตัวนั้นก็เอาออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังเหลือ 10 เมกอยู่นะที่ยังสมัครใช้งานได้อยู่นะครับโอเค หัวข้อวันนี้นะครับก็คือคนที่ใช้ซิมเรียนที่บ้านหน้าตาแบบนี้นะครับ ใครใช้อยู่ มีใครใช้อยู่บ้างครับ ก็มันจะมีโปรพิเศษนะครับ2แพ็กเกจที่สามารถใช้งานแบบไม่อั้นไม่จำกัดได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นแบบความเร็วไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ก็คือ2เมกะบิตเท่านั้นนะครับมันไม่ค่อยแรงครับ มีแบบ 1 วัน แล้วก็แบบ 7 วันนะครับ แบบ 1 วันเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็แบบ 7 วันเนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 59 บาทนะครับ จะเป็นโปรเฉพาะซิมตัวนี้เท่านั้นนะครับ ซิมอื่นๆไม่สามารถสมัครได้นะถ้าใครใช้ซิมตัวนี้อยู่ก็จะมีสิทธิพิเศษตรงนี้แหละครับ ยามที่เราต้องการอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่อั้นสักตัวหนึ่งนะครับ แบบ 1 วันหรือว่า 7 วันเนี่ยก็สมัครใช้งานเสริมเพิ่มเติมไปได้นะครับ 1 วันเนี่ยก็กดดอกจัน900ดอกจัน8163สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วโทรออกนะ แบบ 7 วันนะครับ59 บาทเนี่ยก็กดดอกจัน900ดอกจัน8164สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับ และก็สามารถสมัครได้เรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยนะ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนโปรโมชั่นหลักหรือว่าเปลี่ยนไปใช้ซิมตัวอื่นนะครับวันดีคืนดีเราดัน ไปกดเปลี่ยนเป็นซิมพม่า ไปกดเปลี่ยนเป็นซิมกัมพูชา กดเปลี่ยนเป็นซิมซุปเปอร์ฟัน กดเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ที่ 9305 นะครับแพ็กเกจตัวนี้นะครับ1วันกับ 7 วัน 2 เมกะบิตไม่อั้นไม่จำกัดเนี่ย ก็จะสิ้นสุดทันทีนะครับ ไม่สามารถสมัครได้ต้องใช้ซิม ตัวนี้เท่านั้นนะครับ และคนที่อยาก มาใช้งานซิมตัวนี้ บ้างต้องทำอย่างไรนะครับ ก็ง่ายมากๆเลยนะครับ ก็เปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นซิมเรียนที่บ้านได้เลยนะครับ ยังสามารถ เปลี่ยนได้อยู่ณปัจจุบันนะครับโอ้โหผ่านมา 2-3 ปีแล้วนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นหลักตัวนี้ก็ยังสามารถเปลี่ยนใช้งานได้อยู่ กดดอกจัน 935 ดอกจัน 35 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับแพ็กเกจเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมอะไรก็แล้วแต่ที่คุณผู้ชมใช้งานอยู่นะครับซิมย้ายค่ายซิมROV ซิม Super Fun ซิมโซเชียลซิมฮัลโหลโหซิม True ID อะไรก็ตาม มันก็จะกลายมาเป็นซิมตัวนี้ทันทีนะครับซิมเรียนที่บ้านและก็สามารถสมัคร 2 แพ็กเกจเสริมตัวนี้ได้นะครับ และก็ข้อดีของซิมเรียนที่บ้านนะครับณปัจจุบันนะผมคิดว่าคนมาใช้ โปรโมชั่นเนี้ยโปรโมชั่นหลักซิมเรียนที่บ้านเนี่ยถือว่าดีที่สุดครับเพราะว่าอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนี้มันเป็นแบบจำกัดปริมาณการใช้งานใช่ไหมมันจำกัดใช่ไหมครับใครมาใช้ซิมเรียนที่บ้านเนี่ยก็จะช่วย save ประหยัด Data ที่เขาให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น30 กิก50 กิก70 กิกนะครับประหยัดยังไงนะก็ประหยัดตรงนี้ครับก็คือถ้าเราเติมเงิน เข้าไปในซิมนะครับ100 บาททุกๆ30 วันนะครับก็จะได้เล่นเฟซฟรี LINE ฟรี Messenger ฟรีโอ้ต่างๆนานาเลยนะครับ10 กว่าแอป ด้วยความเร็ว4 เมกะบิตนะครับมันก็จะทำให้ไม่รบกวน Data ที่เรามีนะครับหรือว่าอินเทอร์เน็ตที่เรามีนั่นเองไม่ว่าเราจะมี30 กิก50 กิก70 กิกใช่ไหมเวลาเราเล่น Facebook นะครับดูวิดีโอทั้งวี่ทั้งวันเลยโอ้ดูวิดีโอเปิด ถูถูถูไถไถไถหรือว่าเล่นไลน์ดูวิดีโอทางไลน์ส่งวิดีโอทางไลน์ปั๊บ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 อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รบกวน30 กิก50 กิก70 กิกที่เรามีนั่นเองนะครับถ้าใครสมัครโปรโมชั่นใหม่ๆอ่ะที่ณปัจจุบันที่เขา สมัคร ยังสมัครได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมบอกเลขรหัสทีหลังแล้วกันนะนั่นแหละครับก็มันจะไม่ถูกรบกวนนั่นเองเพราะว่า Facebook Instagram Messenger อะไรพวกนี้เขาให้เล่นฟรีนั่นเองนะครับก็จะทำให้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานความเร็วมันก็จะคงที่ได้นานๆนั่นเองเล่น Google ดูซีรีส์ดูแอปอื่นๆที่นอกเหนือที่เขาให้ฟรีมานะครับก็จะหักไอ้30 กิกไอ้50 กิกไอ้70 กิกที่เรามีที่เราสมัครโปรเสริมไปนั่นเองนะครับนึกภาพกันออกไหมเอ่ยคือถ้าเราใช้ซิมตัวนี้มันก็จะช่วยให้เรา save Data ได้ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับก็จะช่วยให้ คุณผู้ชมเนี่ยใช้งาน Data ที่เรามีเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นไปนะครับแต่ว่า Facebook Line Messenger แล้วก็ IG อะไรพวกนี้มันไม่ได้เร็วแรงนะครับมันไม่ได้เร็วแรง ปูดปาร์ตอะไรขนาดนั้นนะสมมุติว่าเราจัดโปร 20 เมกะบิตนะครับเวลาเรามาเล่น Line เล่น Facebook เนี่ยมันก็จะวิ่งแค่4 เมกเท่านั้นเองนะครับมันจะไม่ค่อยแรงสังเกตการเล่น Line ได้เลยนะครับเวลาเราดูวิดีโอเนี่ยบางครั้งบางครั้งอาจจะกระตุกหรืออาจจะหมุนนั่นเองเพราะความเร็วมันวิ่งแค่4แต่ถ้าเราไปดู YouTube หรือว่าไปดู Google ดูซีรีส์ทาง Google อะไรนะครับมันก็จะเร็ว 20 เมกะบิตนึกภาพออกไหมครับตัวนี้ก็จะถูกจำกัดความเร็วเอาไว้แค่ 4 เมกะบิตสำหรับโซเชียลต่างๆนั่นเองนะครับแต่ข้อดีก็คือว่า มัน ไอโซเชียลพวกนี้มันกิน Data มหาศาลอยู่แล้วครับถ้าเราใช้ซิมตัวนี้มันก็จะช่วย save การใช้งานของอินเทอร์เน็ตทำให้อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยยาวนานยิ่งขึ้นไม่ต้องไปสมัคร แพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมตัวใดๆนะครับสมัครตูมเดียวก็สามารถใช้ยาวนานเป็นเดือนได้นั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือข้อดีของซิมเรียนที่บ้านนะแต่ถ้าใครใช้ซิมที่มันดีอยู่แล้วนะครับเช่นซิม ย้ายค่ายเพราะว่าซิมย้ายค่ายมันก็จะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นย้ายค่ายหรือว่าซิมเทพต่างๆนะครับมันดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจตัวนี้นะครับอะไรที่มันเป็นซิมที่มันดีอยู่แล้วอะแพ็กเกจมันดีอยู่แล้วโปรโมชั่นหลักมันดีอยู่แล้วนะครับเติมเงินสะสมได้อันนี้เติมเงินสะสมได้อันนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันดีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนนะครับ ใช้ไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็ตามนั้นแหละครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตที่แนะนำสมัครผ่าน ซิมเรียนที่บ้านนะครับ มันก็ มีตามนี้แหละครับที่ ผมอยากแนะนำกันเพราะว่ามันจะช่วยให้ทุกคนเนี่ย save แล้วก็ประหยัดกันที่สุดเลยครับก็จะมี2เมกะบิตนะครับในราคา150 บาทใช้ได้30 วันนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้ได้30กิกะไบต์นะกดดอกจัน900ดอกจัน1562สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับจะใช้ได้แค่30กิกนะครับ2เมกมันก็จะ match กับซิมเรียนที่บ้านนั่นเองนะครับแล้วก็4เมกะบิตครับ150 บาทดอกจัน900ดอกจัน1522สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับตัวนี้ก็จะมีราคา150 บาท ใช้ได้30กิกหมด30กิกก็จะเหลือ 384K นะครับก็จะมี2แพ็กเกจนี้แหละครับที่เหมาะ กับสำหรับซิมเรียนที่บ้านนะครับเพราะว่าเราเติมเงิน100 บาทเนี่ยเข้าซิมทุกๆเดือนมันจะให้โซเชียลมาแล้วโซเชียลมันจะวิ่งแค่4เมกครับจึงเหมาะแก่การสมัครอินเทอร์เน็ต2เมกกับ4เมกครับเพราะว่าถ้าเราไปสมัคร15 20 ใช่ไหมเวลาเล่นโซเชียลมันก็วิ่งแค่4สำหรับโปรโซเชียลครับไอ้2เมก กับ4เมกเนี่ยจึงเหมาะกับซิมเรียนที่บ้านที่สุดเลยนะครับแต่ว่า2เมกกับ4เมกเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันถูก drop speed ลงนะครับ ถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตไม่อั้นเก่าๆที่เคยใช้งานอยู่พยายามอย่าไปยกเลิกมันนะครับใช้ได้มันต่ออายุอัตโนมัติก็ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าทาง True จะมีการเปลี่ยนแปลงทาง True บางครั้งอาจจะส่ง SMS มาแจ้งเตือนเราก่อนว่า แพ็กเกจตัวนี้หมดอายุแล้วนะเขาจะมอบสิทธิพิเศษเป็นแพ็กเกจตัวนี้ให้สนใจคลิกสนใจกดเลขรหัสตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกทีถ้าใครมีอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นใช้งานอยู่ก็ถนอมแพ็กเกจตัวนั้นเอาไว้นะครับอย่าไปเปลี่ยนโปรโมชั่นอย่าไปเปลี่ยน เป็นอย่าไปยกเลิก เป็นตัวโปรโมชั่นตัวอื่นนะครับ ใช้ไว้นะครับตอนนี้ผมก็ มีใช้อยู่ 2-3 เครื่องได้เพราะว่าเป็นเครื่องแฟนทุกวันนี้เครื่องแฟนผมเนี่ยก็ใช้แค่100เดียวนะ15 เมก100เดียวทุกวันนี้นะใช้อยู่นะครับแล้วก็ไม่คิดจะยกเลิกด้วยเพราะว่ามันราคาถูกเอาไปใส่ใน iPad เล่นใน iPad ครับ100เดียวก็เล่นฟินๆเพลินๆนะครับประหยัดด้วยนั่นเองถ้าใครใช้แบบนี้อยู่ก็ถนอมเอาไว้นะครับถ้าผมมีอะไรใหม่ๆผมก็จะรีบมาอัปเดตแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังมาพูดคุยกันนะครับวันนี้จ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว